คุณราชาจักรพรรดิเฟดบอกว่ารีวิวการใช้เฮลิคอปเตอร์หน่อย ได้เลยครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าลำไหน เพราะฉะนั้นผมจะสุ่มเอาละกัน พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว let's go let's go ก็อย่างที่ผมเห็นว่าในคอมเมนต์ว่าเขาอยากให้ผมรีวิวเฮลิคอปเตอร์ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้นะว่าจะต้องรีวิวลำไหน แต่ผมจะยกมา5ลำ ซึ่งจะมีลำไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเค เรามาถึงจุดจอดฮอไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ เฮ้ย วิ What ทำไมมีเด็กมาวิ่งเล่นแถวฮอ <laughs> แถวลานจอดฮอวะ ก็ ซึ่ง อย่าสนใจเลย ซึ่งฮอที่ผมเอามาก็คือมีแต่ฮอของนาโต้ทั้งนั้นนะครับผม ก็ ผมก็จำชื่อรุ่นไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวทีละลำมาเลยดีกว่า ฮอลำนี้คือฮอ AH64 นะครับผม ซึ่งก็เป็นฮอที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะ ซึ่งผมก็จะไม่ขออ้างอิงจากข้อมูลในวิกิพีเดียนะผม เพราะว่าผมแค่เอามาขับให้ดู เอามารีวิวให้ดูนะผม เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยดีกว่า เอาละขั้นตอนแรกเราต้อง มองไปที่ไอ้วงกลมนี้ก่อน แล้วก็กด R เพื่อสตาร์ท แล้วเครื่องบินจะเริ่ม ไม่ใช่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ โอเค ซึ่งการขับไม่ได้ยากนะผมฮอของ LFS ขับแบบนี้ทุกลำนะผมยกเว้นเครื่องบินก็ โอ้ มีเป็นศัตรูด้วยแฮะ <laughs> โดยรวมผมชอบนะ ที่ผมชอบเพราะมันขับลื่นดี ผมชอบมาก ส่วนอาวุธก็ มันนั่งได้2ที่นั่งนะผม ซึ่งที่นั่งคนขับหลักจะเป็นการปล่อยขีปนาวุธ ก็ผมไม่ได้อยาก ไอ้นี่หรอก ผมไม่ได้เตรียมฮอไอ้นี่มา ไม่ได้เตรียมฮอแบบเป้าซ้อมยิงมา เข้ามาเถอะ เรามารีวิวแค่แบบสั้นๆ เอาล่ะ ที่นั่งคนขับที่2จะเป็นการยิงปืนกลนะผม ก็โดยรวมถือว่าเป็นฮอจู่โจมที่ผมค่อนข้างชอบนะ นี่บิน จากประสบการณ์ที่ผมขับเฮลิคอปเตอร์ในเกมนี้มานาน มาต่อกันด้วย MH6 Little Bird ผม ฮอลำนี้เป็นฮอที่ผมชอบมาก ลองจากไอ้ AH64 เมื่อกี้นะผม ซึ่งที่ผมชอบเพราะว่ามันลำเล็ก มันดูกระทัดรัด ซึ่ง Little Bird ถูกออกแบบมาอยู่2แบบนะผมที่ผมไปดูในมอดก็คือ แบบนี้ก็คือเป็นแบบยุทโธปกรณ์พร้อมเลย กับแบบที่2เป็นแบบ Troop ก็คือเป็นแบบใช้เน้นขนกำลังพลนะผม ซึ่งจะตัดพวกนี้ออกนะผม ตัดพวกอาวุธออก โอเค เรามาลองขับเลยดีกว่า เหมือนเดิมผมกด R ไป นี่ผมชอบมาก ชอบฮอลำนี้มาก ซึ่งนั่งได้2คนนะผม ซึ่งที่นั่งที่2ก็ไม่ได้มีอะไรนะผม หลักๆคือที่นั่งคนขับ หลักๆคือที่นั่งคนขับนะครับผมซึ่ง จะคลิกซ้ายเป็นการปล่อยจรวดนะผมไม่ใช่จรวดเป็นการยิงปืนกลนะผม ส่วนคลิกขวาเป็นการปล่อยจรวด ปิ้ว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  โอเคซึ่งโดยรวมผมชอบนะเพราะเป็นฮอที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ครบเครื่องนะ ชอบอยู่ชอบอยู่ไปลำต่อไป ลำนี้คือ NH90 นะครับซึ่งเป็นฮอที่ผมชอบมากเพราะว่ามีการเขียนเหล็ก โดยส่วนตัวผมชอบนะซึ่งใครไม่ชอบก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผมโอเคเรามาลองขับกันเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้เป็นฮอบรรทุกกำลังพลนะผมนั่งได้14คน14ที่นั่ง ทำไมไม่บินวะเนี่ยอ๋อลืม unfreeze โอเค <laughs> ขออภัยครับผม ก็เก็บล้อก่อน ผมชอบนะ เป็นฮอที่ลำค่อนข้างใหญ่แต่ว่ามีความคล่องตัวสูงมาก นี่แหละสิ่งที่ผมชอบในตัว NH90 ลำนี้นะครับผม ซึ่งโดยเลยขับมานะ โดยรวมแล้วผมชอบนะครับผมเพราะว่าบรรทุกคนได้เยอะแถมความคล่องตัวสูงอยู่ ซึ่งอันนี้ผมไปเปลี่ยนลำมาเมื่อกี้ภาพตัดนะผมก็อันนี้จะเป็นรุ่นที่ติด M134 ไว้ด้านข้างนะผม บอกเลยว่าค่อนข้างรัวนะผม โอเคไปลองยิงแค่นี้แหละ กลับ โว้ยเราไปรีวิวเราต่อไปกันเลย ลำนี้คือ UH60 Black Hawk Stealth นะผมซึ่ง ลำนี้ผมบอกเลยว่า <coughs> เป็นฮอที่ผมขับบ่อยที่สุดใน Garry's Mod แล้วนะผม เพราะว่าผมชอบส่วนตัวเลยเว้ยคือถ้าเกิดผมไม่เนี่ยถ้าเกิดผมมีเงินนะผมอยากซื้อลำนี้เลย ถึงมันจะซื้อไม่ได้เถอะของกองทัพ <laughs> ไป เว้ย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  <laughs> รีว unfreeze ตลอดเลยจะขับทีไร ซึ่งก็เป็นฮอที่ใช้สลับการ ก็ตามชื่อแหละนะน่าจะใช้ในการ stealth นะผมใช้ในการซุ่มดู บังนะอันนี้ผมมั่วข้อมูลเอาผมไม่ได้ไปอ่านมา แต่ผมแค่มารีวิวเฉยๆโดยรวมแล้วก็ ขับไม่ค่อยยากครับผม เดี๋ยวผมบินรอบเมืองยังได้เลย เดี๋ยวไปลงจอดข้างๆซีไลออน นี่ ไปเลยลงจอด อย่างสวย สวยงามจริง ลำสุดท้ายลำนี้คือ MH53 Sea Lion นะครับผมซึ่งเป็นฮอที่ลำใหญ่มากเดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน ก็เป็นฮอที่ น่าจะใช้บรรทุกสินค้าหรือไม่ก็บรรทุกพวกแบบ เขาเรียกอะไรพวกเสบียงหรือ supply ยุทโธปกรณ์นะผมเดี๋ยวลองขับเลยเดี๋ยว น่า <laughs> ลืม unfreeze โอเค ปิดข้างหลังก่อน ซึ่งลำนี้ผมยกให้เป็นลำสุดท้ายเพราะว่าลำนี้ขับยากที่สุดนะผม มันมีอยู่หนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงขับยากนะผม คือลำมันใหญ่ด้วยแหละอย่างแรก อย่างที่สองคือมันไม่ค่อยคงทนนะผม ใบพัดใหญ่ไม่เหมาะกับพวกแบบ บินในที่แคบ
แล้วถามจริงใครจะเอาฮอลำเนี้ยบินในที่แคบวะ
อันนั้นแหละ ก็ ขับยากอยู่นะผม เพราะว่ามันหมุนตัวค่อนข้างช้า และที่นั่งที่สองก็ไม่มีอะไรนะผม เพราะว่าเป็นฮอขน supply ก็ ลำนี้ก็ไม่ได้อึดมากนะผม มาดูตึกสตูดิโอแล้วด้วย อู้ดูดู สวยงาม เหลือแต่ซาก <laughs> นั่นก็เป็นการรีวิวทั้งหมดของผมในครั้งนี้นะผม ครั้งหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผม ก่อนจะคอมเมนต์ กดหัวใจตรงด้านขวาล่างนี้ก่อน กดด้านขวาสิ ด้านขวานี้ก่อน แล้วก็กดติดตามด้วยยิ่งดีนะครับผม ซึ่งจะได้ไม่พลาดคลิปจากผมนะครับ ซึ่งผมอาจจะพยายามลงคลิปทุกวันนะผม ถ้าคลิปไม่ได้คุณภาพหรือว่าไม่ดียังไงก็สามารถติชมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ